สวัสดีค่ะ สุภาโคชวัฒน์ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสา ที่นี่ก็คือหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ยังเป็นอุทยานการเรียนรู้พระพุทธศาสนานานาชาติด้วย ตั้งอยู่ที่วัดเทวสังฆาราม ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สถานที่นี้เปิดให้เข้าเยี่ยมชม อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16:30 น.ภายในเนี่ยที่หอพระประวัติเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ชั้นค่ะชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับพระประวัติ แล้วก็อุทยานการเรียนรู้พุทธศาสนานานาชาติ ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้องพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ห้องงานในพระนิพนธ์คือห้องหนังสือ สื่อที่นี่สามารถดูได้ด้วยตาเล่นได้สัมผัสได้อย่างเช่นเซียมซีมีให้กดค่ะ แต่ทุกอย่างเป็นกุศโลบายในการสอนคือให้มีสติปัญญา มีศรัทธาในความดี แต่ไม่ลุ่มหลงในการเสี่ยง ส่วนชั้นที่2นี้จะเป็นพระศาสนกิจพระกรณียกิจในด้านต่างๆ ชั้นที่ 3 จะเป็นห้องวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนชั้นที่ 4 เป็นจุดชมทัศนียภาพ เมื่อเดินขึ้นไปจะเห็นหน้าต่างกระจก 360 องศาเลยค่ะ ทัศนียภาพสวยงาม ต้นไม้แม่น้ำภูเขาสกายวอล์กนะคะ ถ้ามีโอกาสจะขอเชิญชวนมาเยี่ยมชมหอพระประวัตินะตำบลบ้านเหนือเมืองกาญจนบุรี เปิดเยี่ยมชมฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ